สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ช่วงปีใหม่หยุดยาวอย่างนี้เราก็มาติดตามกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคยนะครับ ในช่วงพักแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิดเลกสองนะครับ เราก็มาสรุป การแข่งขันของทีม Sariyer กันนะครับ ซึ่งในเลขหนึ่งที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้เห็นผลงานของอัจฉราพรคงยศรวมถึงชัชชุอรโมกศรีนะครับ ที่เล่นแทบจะเป็นตัวหลักให้กับทีมเลยนะครับ ก็ถือว่าโชว์ผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังของเลกนี้จะส่วนใหญ่แล้วจะแพ้นะครับ อาจจะมี สามศูนย์ บ้าง หรือว่ามี สามสอง บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าได้โชว์ฟอร์มนะครับ โชว์ศักยภาพออกมาอย่างน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเลยทีเดียวสำหรับผู้เล่น สอง คนของประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับหลังจากจบลีกตุรกีนะครับ สองผู้เล่นไทยเราอย่างอัจฉราพรแล้วก็ชัชชุอรน่าจะเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ เพราะว่าเจองานหินและงานหนักนะครับ ลีกตุรกีถือว่ารวมดาวที่เล่นระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะมีผลกับ สภาพร่างกายแล้วก็ความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับการย้ายเข้าย้ายออกของผู้เล่นของ Sariyer นะครับ ในการเตรียมที่จะเปลี่ยนเลขสองนี้นะครับ ซึ่งผู้เล่นที่มีการย้ายออกก็คือหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหัวเสาเหมือนกันนะครับ ก็ชื่อว่าอาดาเจเมนนะครับ ซึ่งก็ได้ย้ายไปทีมเติร์กฮาวานะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่าผู้เล่นเซตเตอร์อย่างลีล่านะครับ ก็มีโอกาสที่จะย้ายเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ คิดว่าไม่น่าจะเป็นตามข่าวลือนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวหลักในการเซตให้กับทีม Sariyer เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นหลังจากปีใหม่นะครับ เลขสอง Sariyer จะมีผลงานเป็นยังไงกับผู้เล่นตัวเซตอย่างลีล่า ซึ่งฟอร์มก็ถือว่ากำลังโดดเด่นแล้วก็เข้ากับผู้เล่นไทยของเราอย่างชัชชุอรแล้วก็เพียวด้วยนะครับ หลังจากเลขหนึ่งจบไปแล้วนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการโอนย้ายเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ซึ่งทาง Sariyer เองก็ได้ผู้เล่น middle blocker นะครับบุสล่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงมากๆนะครับ เป็น เอ็ม บี อดีตทีมชาติตุรกีรวมถึงเล่นในทีมใหญ่ๆนะครับ ที่ในสโมสรตุรกี แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เข้ามาช่วยนะครับ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า เอ็ม บี ของ Sariyer ไม่ค่อยมีโอกาสที่เราจะได้เห็นฟอร์มสักเท่าไหร่นะครับ หากผู้เล่น บุสล่านี้เข้ามาช่วยอาจจะได้เห็น บอลเร็วจาก Sariyer มากขึ้นก็ได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นหลังจาก ผ่านช่วงปีใหม่ไปนะครับ ทาง Sariyer จะมีฟอร์มด้านของการเล่นในในบอลเร็วโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็จะมาติดตามกันดูนะครับในเร็วๆนี้นะครับ หลังจาก หลังปีใหม่ไปนี้นะครับ ถึงจะมีการเปลี่ยนแล้วก็เข้านะครับ เข้าออกของผู้เล่นนะครับในหลายๆทีมนะครับ แต่ทีมผู้เล่นของ Sariyer เองนะครับ ก็มีการย้ายออกแค่เพียงคนเดียวนั่นก็คืออาดาเจเมนนะครับ แล้วก็มีการย้ายเข้ามาใหม่ก็คือหมายเลขเก้าอย่างที่บอกไปบุสลานะครับ ก็ถือว่าผู้เล่นในทีมยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ยังมีผู้เล่นหลักๆของผู้เล่นไทยเราสองคนอย่างอัจฉราพรคงยศและก็ชัชชุอรนะครับ รวมถึงเซตเตอร์อย่างลีล่านะครับ ก็คงทำหน้าที่ให้กับทีมต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็คงจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่อาจจะมีการเปลี่ยนเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีความแม่นยำมากขึ้นโดยที่ผู้เล่นหลายๆคนก็ซ้อมด้วยกันนะครับ อย่างชัชชุอรเองก็หลังจากที่ได้ไปร่วมกับ Sariyer เองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ เข้ากับทีมได้มากขึ้นนะครับ อย่างอัจฉราพรก็ไปอยู่ก่อน แล้วก็มีการที่เล่นกับทีมได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากเลขสองนี้นะครับ หลังจากปีใหม่นี้เลขสองก็คงจะได้เห็นฟอร์มของชัชชุอรที่โดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็รอมาติดตามกันนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับเลขสองนะครับที่จะเปิดสนามในเร็วๆนี้นะครับ นัดแรกของ Sariyer ก็วันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลาประมาณ สามทุ่มนะครับ ซึ่งเจอกับคู่แรกอย่างโคเซบูรูนะครับ ซึ่งในเลกแรกนะครับ ก็ Sariyer เองนะครับ เป็นฝ่ายที่เอาชนะโคเซบูรูไป สามต่อสอง นะครับ ก็ถือว่านัดที่ทำให้ Sariyer เองมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ทางทีมของโคเซบูรูนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทีมนิดหนึ่งนะครับ ทำให้เกมของโคเซบูรูนะครับ กลับมาแข็งแกร่งมากขึ้น และก็เป็นทีมที่อยู่ในอันดับที่แปดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็อาจจะมีแพ้มาตลอด แล้วก็หลังจากนั้นมีการเปลี่ยนโค้ชนะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ทีมมีการแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ทำให้ตอนนี้ช่วงท้ายๆของเลขแรกนะครับ ก็เอาชนะรวดถึง สามถึงสี่ นัดได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ มีโอกาสชนะ แล้วก็มีโอกาสแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อยู่ที่ทาง Sariyer เองนะครับ ในการเตรียมทีมก่อนที่จะแข่งในเลขสองนัดแรกนี้จะมีความพร้อมแค่ไหนนะครับ ดูจากตารางนี้นะครับ ถือว่าโคเซโบลูนะครับ เอาชนะเมิร์ดกรุ๊ปนะครับ เยซิยุสนะครับ หลังจากนั้นก็เอาชนะวากิฟนะครับ เอาชนะ แอนคารานะครับ เอาชนะโบรูนะครับ แล้วก็เอาชนะ นูลเฟอร์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ รวดเลยนะครับเอาชนะรวดเลยช่วงหลังๆนี้นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเราก็รอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสองผู้เล่นไทยเราอย่างอัจฉราพรคงยศและก็ชัชชุอรโมกศรีกันต่อไปนะครับถึงแม้ว่านัดแรกวันที่เก้ามกราคมนี้นะครับทาง Sariyer จะเอาชนะหรือว่าจะแพ้ให้กับทางโคเซบลูเราก็รอลุ้นแล้วก็เชียร์ติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับแล้วก็พักผ่อนช่วงปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับหลังจาก จบปีใหม่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเชียร์การแข่งขันกีฬาที่เราชื่นชอบกันต่อไปนะครับแล้วก็ทางแอดเองนะครับก็จะพยายามที่จะหาเวลามาอัปเดตข้อมูลให้กับแฟนวอลเลย์บอลทุกทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ